พูดถึงระบบเครื่องเสียงอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้ไปกว่ายิ่งหย่อนไปกว่าสายก็คือ power amp วันนี้เราจะมาพูดถึง Sugden Sugden เนี่ยเป็น power amp มาจากประเทศอังกฤษ เช่นเดียวกันก็คือ made in ยู เค เช่นเดียวกัน เเป็นแอมป์ที่มีประวัติยาวนาน เป็นตั้งแต่เขาเริ่มผลิตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาจะผลิตแอมป์ระบบเดียวก็คือระบบ Class A เท่านั้น ซึ่งแอมป์ Class A เนี่ยมีข้อดีหลายอย่าง หนึ่งที่สำคัญที่เห็นได้ชัดก็คือว่าน้ำเสียงที่ฉ่ำหวานรายละเอียดดี ถ้าเทียบกับแอมป์ที่เป็นระบบคลาสอื่นอย่าง เอ บี หรือ Class D ซึ่งแอมป์ Class D ส่วนใหญ่จะใช้กับระบบดูหนังมากกว่า เรามาพูดถึงระบบฟังเพลง A หรือ เอ บี เนี่ย เอ่อ เอ บี จริงอยู่ว่าจะให้กำลังสูงตามสเปคที่พี่น้องทราบกันอยู่ แล้วก็พี่น้องก็จะมีข้อสงสัยว่าเฮ้ยแอมป์ Class A เนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่เห็นเนี่ยกำลังขับน้อยมากแล้วมันจะขับไหวเหรอผมขอยืนยันว่าขับได้ เนื่องจากว่าแอมป์ Class A เนี่ยหลักการของมันคือจ่ายกำลังต่อเนื่องตลอดเวลากำลังขับมันจะคงที่ไม่มีการวูบวาบสวิงเหมือน Class เอ บี เอ บี เนี่ยมันจะจ่ายกำลังจริงอยู่ตัวเลขที่เห็นเนี่ยก็คืออาจจะสูงไปเยอะ แต่ว่ามันจะจ่ายตาม volume หรือตาม requirement ของลำโพงที่ที่คือคือเรียกความดัง ยิ่งเปิดดังมันก็จะกำลังมันจะเพิ่มขึ้น vary ไปตาม volume แต่ Class A ไม่คือคุณเปิดปุ๊บเนี่ยกำลังขับเนี่ยจะออกมาเท่าเดิมตลอด แต่ว่าสิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยความที่เป็นรายละเอียดหรือน้ำเสียงหรืออะไรเนี่ยมันจะออกมาเท่ากัน แต่ว่าจะดังขึ้นตาม volume ที่คุณเร่ง ซึ่ง Sugden เนี่ยก็เป็นแอมป์ Class A อย่างที่ผมกล่าวมาแล้วว่าข้อดีของ Class A มีอะไรบ้างสำคัญคือ Sugden ไม่เคยทำแอมป์คลาสอื่นนอกจาก Class A ด้วยประวัติอันยาวนานเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นการการันตีได้ว่าเขาเชี่ยวชาญและก็ชำนาญมากในระบบแอมป์ Class A แอมป์ Class A ของ Sugden เนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบ มีทั้ง integrate มีทั้ง Power แยก แล้วก็ Pre ซึ่ง Pre ก็ยังเป็น Class A Class A ก็จะแบ่งเป็นหลาย ๆ แบบ เป็น Class A แบบ Push Pull แบบต่าง ๆ นานา Sugden จะเป็น Class A แบบ Single End ถ้านักเล่นที่พอจะทราบข้อมูลก็จะรู้ว่าสุดยอดของ Class A ก็ต้อง Single End และนี่ก็เป็นการตอกย้ำและยืนยันว่า ที เอส วี เลือกเฟ้นสินค้าที่ดีมาบริการทุกท่านนะครับ อย่าง Sugden เนี่ยก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังก็คือเป็นแอมที่ดี ผมฟังแล้วผมก็ชอบก็เลยเลือกที่จะมาจำหน่ายในร้านสำหรับท่านใดเนี่ยที่สนใจ sugden อยากจะทดลองฟังเสียงหรือทดลองประสิทธิภาพ ยินดีนะครับ ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด สาม สาม เก้า เจ็ด ไลน์ ไอ ดี อี เอส พี สามสามเก้าเจ็ด หรือเข้าไปฝากข้อความไว้ที่ Facebook นะครับ ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ที เอส วี ดอท ที เอช นะครับ จะมาฟังที่ร้านหรือจะให้เราไป demo ที่บ้านยินดีครับ ขอบคุณครับ